อุตส่าห์ซื้อไมค์เพื่อ TikTok เลยนะคุณผู้ชมรู้ป่ะเออวันนี้ซื้อไมค์มาเลยกะว่าเอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสียงจะได้ชัดๆปรากฏ TikTok เตือนเลย ตั้งตรงไหนอะคุณผู้ชมสอนหน่อยดิ นี่มือใหม่หมดเลยนะของไอซ์โดนเตือนด้วยเหรอ
โดนมา
วันไหนวันอาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมันจะพูดยังไงเหรอเนี่ย คือเวลาเวลาออกอากาศเนี่ยมันก็ต้องเปิดคือเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนคำได้นึกออกไหมคุณผู้ชมฮะระหว่างที่กำลังนั่งจัดรายการทางโทรทัศน์เนี่ย คืออยู่ๆจะอะไรนะเขาห้ามพูดคำว่าไอ้ไอ้สีแดงเนี่ยต้องพูดไม่ได้ถูกไหมเวลาข่าวเชิงสังคมอาชญากรรมต้องพูดอะไรน้ำน้ำอะไรวะน้ำแดง
น้ำแดงครับ
แล้วมันจะพูดอย่างคุณผู้ชมนึกออกไหมเวลาเล่าข่าวออกอาชญากรรมอ่ะเออคนร้ายมีการ อะไรนะมีการ อาวุธพูดได้ป่าวะ
อาวุธชื่ออาวุธก็ไม่ได้
พูดอาวุธพูดไม่ได้ แล้วเราทำไงวะเนี่ยคือไงคนบาดเจ็บแล้วแล้วไงฮะน้ำแดงไหลออกจากอกเนี้ยเหรอ <laughs> ปวดกระบาลมากนั่งไลฟ์ TikTok เนี่ยนะฮะนี่ขอบ่นหน่อยนะ TikTok นะ love love มาหลายวันแล้วนะวันนี้เตือนเฉยๆเลยนะ มันต้องทำยังไงอะ ตั้งค่าตรงไหนวะ ลองพิมพ์ถามวิธี TikTok อ่าเห็นไหม ปุ่มไหนอะเดี๋ยวลองกดดิเนี่ยบางวันก็ขึ้นปรบมือบางวันก็ขึ้นหัวเราะ แล้วบางวันผมก็หาปุ่มไม่เจอ ระหว่างนี้กำลังรอเมย์แป๊บหนึ่งนะกำลังรอเมย์แป๊บหนึ่งว่าเออวันนี้เล่าเรื่องนี้ก่อนรอก่อนนะฮะสำหรับคนที่กำลังมาเฮ้ยคุณนี้คุณอาร์ตแกก็โพสต์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่วันนี้ เฮ้ยเอาที่ให้พี่หน่อยดิ เอาเอากล่องเหล็กให้พี่หน่อยดิไอ้กล่องเหล็กของพี่อะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอเมย์รอเมย์แป๊บนึงเดี๋ยวกำลังมา วันนี้คุณอาร์ตโอ้เออลืมเล่าในรายการวันนี้อาร์ตพศุตม์เขาเรียกอะไรแท็กเหรอ
แหกหานายกใช่ไหม
เอ็งต้องนั่งมั้งดิเอ็งนั่งได้ไหมอ่ะมีเก้าอี้นั่งไหมไปเอาเก้าอี้สูงมีไหม เออแท็กไปหานายกอุ้งอิงใช่ป่ะ อาจารย์ออสนอนยังวะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์ออสหลับยังวะ
เดี๋ยวเราถาม
เดี๋ยวเอาเอาเอานอกรอบก่อนนะโทรนอกรอบก่อนนะ คุณผู้ชมฮะ วันนี้เห็นใช่ป่ะเรื่องอาจารย์ออส คืออาจารย์ออสเนี่ยเอ้ยแม่ลูกคู่ผมไม่มีผมก็เหงาให้เปิดภาพเลยดิ ภาพที่อาจารย์ออสไปเจอกับหมออ้ำอ่ะ แป๊บนะแป๊บนะวันนี้มีหลายเรื่องเดี๋ยวคุยแป๊บนึงแต่วันนี้จะไม่ดึกแล้วนะเกรงใจน้องเมย์เขาคุณผู้ชมฮะน้องเมย์เดี๋ยวเขาพูดเอ๊ะพรุ่งนี้มีรายการคนดังป่ะบะ มีป่ะ มีป่ะ มีไหม เชื่อไหมว่าพนักงานนั่งอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าช่องมีรายการออกวันไหนมั่งเนี่ยนะฮะ อาจารย์นอนยัง คือคุณผู้ชมเห็นภาพป่ะที่อาจารย์ออสไปเจอกับหมออ้ำนี่ล่าสุดเนี่ยเห็นทางคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยเขาแท็กไปหานายกอิงเลยนะคุณผู้ชมเห็นอะไรป่ะเออแล้วก็ยังเดือดอยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอเมมาพอดีเลยเน่
คะน้องก็ส่งวิธีไอ้ตั้งสิบแปดบวกแล้วเดี๋ยว
ว่า น้องออนไลน์เหรอ
ใช่เออน้องทีมงานรายการเมียค่ะเดี๋ยวค่อยตั้งตอนจบเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยตั้งตอนจบเนาะแต่ถ้าเราเล่าไปแล้วปิวไปแล้วก็ก็จบเลยนะจะไม่ไลฟ์อีกแล้วแล้วมันจะมีแพลตฟอร์มไหนอีกไหมเนี่ย เห็นบอกว่าถ้าเตือนแล้วไงอ่ะแล้วถ้าสมมติ มันจะไงมีขั้นตอนแบบคือไงผมเห็นบางคนอ่ะเขาต้องหยุดไลฟ์ไปก่อนเจ็ดวันป่ะหรือสิบวันป่ะใครเคยโดนเตือนนะกี่วันป่ะ
รอบแรกยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
มีไหม
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
สามครั้งและรอบสุดท้ายก็ถ้าโดนสามครั้งเกินแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือน
หุยหนึ่งเดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะโดนมาแล้ว
โอ้ตายแล้ว TikTok
โดนมาแล้ว
แบนหนึ่งเดือนเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว งั้นเราเปิดช่องสองรอเลยดีกว่าเออเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวเปิดเปิดช่องสองอันนี้พูดจริงนะไม่พูดเล่นนะ และเดี๋ยวถ้าแบนอีกเดี๋ยวเปิดสักสามสี่ช่องรอไว้เลยเนี่ยนะฮะ อ๋อถึงว่าทำไมบางคนเขามีอะไรช่องสำรองหนึ่งสองสามสี่อ๋อผมเข้าใจแล้วเพราะถ้าสมมติมันปิวใช่ไหมหรือโดนแบนจะได้ไปขึ้นช่องสองช่องสาม
อาจารย์ออสบอกเดี๋ยวกดเชิญเข้ามา
อ้าวอาจารย์ออสจะมาคุยไหนเปิดรูปเปิดรูปรอก่อนนะคืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วจะคุยเรื่องแย้มแป๊บหนึ่งนะฮะอาจารย์ออสท่านจะเข้ามา เมื่อวานจำได้ป่ะอ่ะมานั่งยืนตรงนี้สิเออมาให้หงุดหงิดอีกแล้วเนี่ยเอ็งยืน
ครับ ครับ
เอ้ยเมเมเมเข้ามาเราจะหามุมนั่งไงใหม่อาจารย์ออสจะมาเออเออมีป่ะอาจารย์ออสกับคุณหมออ้ำนี่ภาพนี้แหละฮะ
นี่ค่ะ
เออแล้วแท็กแท็กแท็กของอาร์ตแท็กของอาร์ตเมื่อวานที่พีคที่สุดอะไรนะเหมือนกับ อาร์ตเขาเข้ามาเขียนว่าอะไรสักอย่างนึงนะอาร์ตเข้ามาบอกประมาณว่าอะไรนะเออเออประมาณว่าอะไรนะ
อาจารย์ออสอะเหรอคะ บอกว่า
จำไม่ได้โทษทีเดี๋ยวขอดูบทหน่อยอ่ะเมถือแป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บ อ๋อล่าสุดนี่เขาบัฟกันเนี่ยนะฮะระหว่างเดี๋ยวก่อนอันไหนล่ะ
ขอดูหน่อยนะว่าเผื่ออาจารย์เข้ามา
เออเออได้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  คุณผู้ชมฮะอาจารย์ออสวีระชัยพุทธวงศ์นะครับ
ยังครับเดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์กำลังต่ออยู่ป่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
เออที่อาร์ตบอกเลยนะเหมือนทำนองว่า ไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกมีอีก
มีอีกอันนึงที่มามีที่มาคอมเมนต์น่ะ
เออ ประมาณว่าเหมือนทำนองว่าอย่าอะไรนะอย่ายุ่งหรืออะไรสักอย่างเออ
เอออย่าเข้ามาล้ำเส้น
เอออย่าล้ำเส้นอ่ะขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีมีข้อความไหมขออนุญาตนะครับพอมันไม่ใช่ทีวีไม่รู้จะเปิดภาพไงมันก็ต้องหาโทรศัพท์อ่ะน้องคนที่หนึ่งเอาโทรศัพท์มาหน่อยน้องคนที่สองเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เมนหน่อยโทรศัพท์ไอ เดี๋ยวต่อไปต้องเตรียมโทรศัพท์ประมาณสักเจ็ดเครื่องอ่ะคุณผู้ชมฮะเพื่อหยิบมาหยิบมาหยิบมาเอ๊ะมันมีอันหนึ่งนะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมเห็นใช่ป่ะคือหมออ้ำอ่ะมีคนเข้าไปดูครับขออนุญาตเลยนี่อันนี้ของหมออ้ำหมออ้ำอย่าบล็อกผมนะนี่จริงวันนี้บทว่าจะเล่าในโทรทัศน์ลืมเล่าเนี่ยนะฮะนี่ ยอดคนเข้าไปดูข้อสามสิบสามล้านน่ะคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เอ๊ะผมจำ แล้วปรากฏอาร์ตพศุตม์ อาร์ตพศุตม์ก็ลงเหมือนกันใช่ไหม ของอาร์ตพศุตม์นี่คนเข้าไปดูเท่าไหร่นะของอาร์ตห้าสิบหกล้าน
อืม
คุณผู้ชมฮะ เหมือนกับวันนี้เขายังนั่งบลัฟกันอยู่เลย <laughs> ระหว่างหมออ้ำกับคุณอาร์ตพศุตม์
อืมอันนี้ค่ะ
อันนี้ป่ะ เอ๊ะ
ล้ำเส้นเข้าไปคอมเมนต์
ต้องเปิดสิเปิดสิเออเปิดไหม
คืออาจารย์ออสบอกว่าน้องอาร์ตหยุดแล้ว
เมย์เข้ามาตรงนี้เมย์เข้าตรงนี้เมย์เข้านี่อ่ะเมย์เมย์เมย์เมาส์มอยหน่อยเมย์มาเมาส์มอยเออเมย์เมาส์มอยหน่อย เออเมย์
เอามันมองไม่เห็นเพราะมันกลับด้าน
ไม่เธอก็ต้องนั่งตรงนี้ดิเออแล้วเธอก็เมาส์มอยหน่อยนี่เดี๋ยววันนี้เราคุยกันไม่นานอุ้ยหนึ่งหมื่นกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าคนอยากรู้ตอนนี้ก็ถึงบอกว่ามีอะไรนะมีมีอาร์ตอ้ำออสอุ้งอิงซีอนะเดี๋ยวออยเนี่ยเอาพักไว้ก่อนไหนไหนเธอเธอเล่าดิเกิดอะไรนะ
อาจารย์ออสวีรชัยค่ะโพสต์บอกว่าน้องอาร์ตควรหยุดได้แล้วรู้สึกว่าจะเริ่มล้ำเส้นหมออ้ำแล้ว ค
เออุเออเออ
ณอาร์ตก็เลยมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอาจารย์ออสบอกว่าด้วยความเคารพครับแล้วที่ล้ำเส้นคนอื่นล่ะ คุณเอ่อด้วยความเคารพครับแล้วที่มันล้ำเส้นคนอื่นล่ะ
ทำไมหมอไม่เตือน
เออไม่เตือนหรอ
คือคุณคุณอาร์ตคิดว่าอาจารย์ออสเป็นหมอแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่อาจารย์ออสท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเอออันนี้แหละที่พีค
เอองง ค่ะ
คุณหมอควรอยู่เฉยๆครับไม่ใช่เรื่องคุณห่มอ
ใช
หรือถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือ อาจารย์ออสอยู่เฉยๆไม่ใช่เรื่องของอาจารย์
อืม
ข่าวแต่แต่จริงๆแล้วคุณอาร์ตแกก็ชมอาจารย์ออสนะแกก็ชมมาล่าสุดเนี่ยบอกว่าอย่างน้อยอาจารย์ออสก็แมนตรงที่ไม่บล็อกเขาไม่บล็อกเขาคือแต่ถ้าเป็นทางด้านของหมออ้ำหมออ้ำบล็อกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างรอนะจริงๆเราเนี้ยมีเรื่อง เดี๋ยวไม่มีอันนึงเล่าให้ฟังเลยเมื่อวานเราคุยกันเรื่องนิตยาใช่ไหมจำได้ปะได้ยินเสียงผมชัดไหมครับบอกหน่อยนะ
ครับ
อาจารย์ออสมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อาจารย์มาเร็วจังเลยอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวกดเลยกดเลยกดเลยอาจารย์มาแล้วอาจารย์ออสคุณผู้ชมอาจารย์มายังมาแล้ว อาจารย์ออสอ่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์ยังไม่
ไอ้กล้องตรงไหนนะ
มั้ง เอ๊ะเสียงอาจารย์อ่ะไอไอเปิดดิอาจารย์เปิดกล้องป่ะอาจารย์เปิด
พี่ต้องเปิด
มือนะ
เปิดไลฟ์สดยังอ่ะ อาจารย์สวัสดีครับ
เตอร์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ได้ยินผมไหมเอ่ย อาจารย์ไม่เข้าอ่ะเสียงไม่เข้า
นี่มาแล้วครับ
อ่ามาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเดี๋ยวนะ
อาจารย์ได้ยินไหม
เปิดเสียงอ๋อโอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอเค
อ่า อาจารย์อาจารย์สบายดีนะไม่ได้เจออาจารย์เลย
บายดี กินทุเรียนไหม
เอาตอนนี้เลยเหรอ อาจารย์อาจารย์ดูอารมณ์ดีจังเลยช่วงนี้
นะเพิ่งแกะทุเรียนเมื่อกี้เพิ่งมาถึงบ้าน
โอ้เหรอฮะไม่รบกวนนะอาจารย์เนาะเราคุยกันแบบอุ้ย ติ๊กต็อก คนดูหมื่นกว่าคนเยอะนะเออเขาอยากเผือกเรื่องพวกนี้ อาจารย์ได้ยินเสียงผมชัดนะ
อ้าวสวัสดีคุณเมย์ด้วยคุณเมย์
เบด้วยไอซ์ด้วยอาจารย์
โอ้สวัสดีไอ้เอ้าสวัสดีอ๋อข้างหลังไอ้สวัสดีครับอาจารย์เดชาใช่ไหมข้างหลัง
เอออาจารย์อันนี้ถามเลยได้ไหมอ่ะ ถามเลยนะ
ขับขับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ให้อาจารย์กินน้ำก่อนเดี๋ยวเราแป๊บนึงอาจารย์กินน้ำก่อน อาจารย์ไปยุ่งเรื่องอะไรของเขาอาจารย์ระหว่างอ้ำกับกับอาร์ตอาจารย์ไปยุ่งอะไรถามจริงๆอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะแล้วไปแล้วไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาอาจารย์ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยดิผมอยากรู้
อ่าก็อย่างนี้ก็คืออ้ำเนี่ยอ่าอ้ำเนี่ยเขาเคยแขวนอาจารย์นอต
อ๋อเหรอ
เนี่ยเคยแขวนก็คืออาจารย์นอตทะเลาะกับพี่หนุ่มใช่ไหมฮะ
อ่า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 
ทะเลาะกับพี่หนุ่มแล้วก็
พี่หนุ่มกรรชัย
ใช่ใช่ แล้วทีนี้องคาพยพพี่หนุ่มก็มาตะลุมบอลเราอะสมัยอ่าที่ทะเลาะกันอะนะครับแล้วก็แกก็เอาอาจารย์นอตไปแขวนไปนั่นไปนี่นะแล้วก็หลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่ม
อ่า
นะครับเออเราก็เลย ต่อสายพี่หนุ่มก็ได้ <laughs> วันนี้พี่หนุ่มก็โทรมาให้ลบรูปออกเพราะว่า ก็คือ
เฮ้ย
ก็คือหลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่มเนี่ยก็ก็เลยไปตะเวนคืนดีกับหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม
หมออ้ำ
อ๋อ
นะก็เลยรู้จักแกนะครับก็เลยได้ได้รู้จักนิสัยใจคอว่า <laughs> นั่นแหละนั่นแหละรูปนี้แหละข้างซ้ายแต่น้อยคือพี่หนุ่มเลยครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เออนั่นแหละรูป
อ๋อพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ด้วย
นะอยู่ด้วยพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ทนายตุ๋ยก็อยู่ด้วยนะครับ
อื ม
ก็คือมันเป็นการเคลียร์กันนะก็คือว่าล้างไพ่หมดเลยแล้วก็ ก็คือพี่หนุ่ม
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเอาง่าย
ใช่ใช่ของพี่หนุ่มเนี่ยเคลียร์หมดแล้วทีนี้ก็มาไล่เคลียร์ทีละคนทีละคนไงทีนี้พอได้เจอหมออ้ำก็เลยรู้นิสัยเขาว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาโพสต์อ่ะ
ๆอืม
ก็คือเขาเขาโพสต์เนี่ยเขาจะปากหมาเขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะ <laughs> เขาจะ
ไม่โดน
ร้ายอ่ะ เขาจะร้ายเขาจะร้ายในในในเฟซบุ๊กแต่พอเจอตัวจริงไม่ใช่แกแล้วพอพอแกมาเจออาจารย์น้อยแกก็บอกเช่นกันแกบอกโอ๊ยอาจารย์น้อยก็ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยก็เลยปรับความเข้าใจก็ก็กินข้าวกันแล้วก็นัด
เออเออเออ เออ อืม เออ
นัดกันนะครับก็เลยก็เลยคิดว่าโอเคเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับ
อืม
ทีนี้มาอ่าคุณอาร์ตเนี่ยก็คนนครปฐมใช่ไหมก็อยู่แถวเนี้ยแต่เราก็อยู่นครปฐม
อ๋อ
อ่า บ้านก็อยู่นครปฐมแล้วอ้ำเขาก็อยู่ละอ่าอ้ำอยู่ราชบุรีก็เลยไปหน่อย
ครับ
นะก็จะนัดกินข้าวกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วมาเรื่องอาร์ตทีนี้เราก็ดูแล้วทีนี้
อืม
เอฟ ซี จะเราก็คุยกันในกลุ่มไลน์ก็คุยบอกว่าเออเนี่ยอาจารย์ออสรู้สึกว่าอาร์ตอาร์ตเขาเริ่มไปไกลแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนอ้ำเขาฟ้องเอาก็ก็พูดมาประโยคนี้แหละไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์ออสก็ผ่านคดีอะไรมาเยอะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะเอางี้ถ้าลำดับคืออาจารย์ออสกำลังบอกว่าเหมือนกับคนกำลังคุยให้ฟังว่าห่วงอาร์ตว่าเดี๋ยวจะโดนคดีอย่างนั้นป่ะอาจารย์
เราก็เลย ใช่ใช่ก็คือจะโดนจะโดนเจ้าอ้ำอ่ะฟ้องเพราะว่าอ้ำเนี่ยมันมันเป็นคนแรงนะมันเป็นเป็นคนแรงคือ
อ๋อ เออ เออ อ๋อเหรอ
ถึงถึงถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาเขาก็ดำเนินคดีไงเข้าใจไหมฮะอันนี้เราพอเราเห็นอ่า
เออ
เอฟ ซี อ่าพิมพ์มาเราก็เลยเอ๊ะ ก็เลยโพสต์ Facebook ก็ปกติ Facebook จะเราก็นานาสาระไม่ไม่ได้มีใครมากดอะไรอยู่แล้วกดหลักสิบอ่ะไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีใครมาดู
บ้านฟ้าอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวของผมปิวอาจารย์ต้องเรียกบ้านฟ้าเดี๋ยวช่องผมปิว <laughs> เดี๋ยวช่องผมปิวนี่เมย์เตือนละ
เออบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เขาเรียกว่าบ้านฟ้าเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
คือบ้านฟ้าบ้านฟ้าอาจารย์น้อยเนี่ยอ่าก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมานานแล้วก็คนก็กดไลค์หลักสิบอะไรเราคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกก็เลยโพสต์ไปว่าเอออาร์ตไอ้ล้ำเส้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเราเรารู้ข้อกฎหมายไงก็บอกว่าอาร์ต
นี่ฮะ เออ เออ อืม ไม่อาจารย์โทษนะขอถามแทรกคนเขาบอกอาจารย์ไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าเพราะตอนนั้นกำลังพีคมากอาจารย์ออฟเหมือนกับวิ่งเข้าไปหาแสงเหมือนกัน
โอ้ตอนกระแสเหรอ โอ้โหอาจารย์น็อตหิวแสงเหรอเนี่ย
เออเขามองอย่างนั้น มีคนมอง อ่ะแล้ว
เอาก็แล้วก็แล้วแต่คนจะคิดโอ้นี่เราหิวแสงเลยนะเราก็อยู่ของเรานะ
เออไม่แต่อาจารย์พออาจารย์ไปโพสต์ไงปุ๊บมันกลายว่าอาจารย์เลือกข้างแล้วไงอยู่ๆคนก็เลยบอกเอ้าอาจารย์ออสเลือกข้างอ้ำ
มันมันมันไม่ใช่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 เลือกข้างก็คือว่าเรารู้ว่า คือเดาเดาความคิดอะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยกับอ้ำนะแต่ว่า
อืม
มันเริ่ม offside แล้วเริ่มบูลลี่เริ่มหลายเรื่องอะนะไอ้หมอเตี้ยอะไรมันเริ่มมาเป็นเป็นแนวนี้ไปแล้วไง
เออเออเอออ๋อคำพูดอาร์ต
เราก็ เรา เราก็เลยเตือน
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเราเตือนปุ๊บ อ่ามันก็ไม่มีใครมาเม้นเลยหรอกแต่เราก็เม้นเล่นๆของเจ้าหน้าอย่าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดก็ไอ้เม้นนั่นแหละปรากฏว่าอาจารย์ออสก็มีศัตรูอยู่ค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือไอ้กระโหลกแดง
เออ อ่า
ไอ้กระโหลกแดงมันก็เลยแคปตัวเนี้ยไปอ่าที่คอมเมนต์ของคุณอาร์ต
อ๋ออาร์ตก็เลยมาตอบ
เอออาร์ตก็เลยมามาตอบมาถามอะไรแล้วตอนนั้นอาจารย์ออสกำลังยุ่งอยู่ไม่ได้ไม่ได้หิวแสงหรือว่าอะไรก็อยู่ใช่ฮะเขาก็มาเม้นตอบมาเม้นมาเม้นมาเม้นถามอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะประชุมอยู่เพราะว่าวันกลางวันต้องทำงานของมหาวิทยาลัย
อืม ไม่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 อาจารย์ไม่เลยเพราะเดี๋ยวใครไม่ได้ตามอาจารย์เนี่ยไปบอกว่าน้องอาร์ตควรหยุดได้แล้วรู้สึกว่าจะล้ำเส้นหมออ้ำแล้วอาร์ตพศุตม์ก็เลยเข้ามาตอบว่าด้วยความเคารพครับและที่มันล้ำเส้นคนอื่นอาจารย์ทำไมไม่เตือนเหรอเออเอาตรงนี้ก่อนอาจารย์
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ออสโพสต์ คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมี
ทำไมอาจารย์ไม่เตือนอ้ำเอ้ยเตือนเตือนหมออ้ำบ้างอะ
มันมีมากกว่านี้ก็คืออาจารย์น็อตโพสต์ครับว่าอ่าล้ำเส้นแล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์น็อตไปโพสต์คอมเมนต์ว่าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดแล้วทีเนี้ยไอ้กระโหลกแดงเนี่ยเลสเกลเนี่ยมันก็แคปไปที่อ่าเฟซบุ๊กของคุณอาร์ต
เออ เออ
แล้วอาร์ตก็เลยมาตอบตรงนี้นะฮะเอ่อมาตอบตรงนี้พอมาตอบตรงนี้ปุ๊บอาจารย์เราก็ยุ่งๆอยู่ว่าประชุมวันนั้นประชุมทั้งวันเลยนะครับก็เลยมานั่งพิมพ์นะนั่งพิมพ์ไปทั้งหมดสี่ข้อมันก็ก็คืออันที่หนึ่ง
เออ อืม อืม
อ่าหมอหมออ้ำเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราก็พูดตรงๆอ่ะ
เออ
อ้ำไม่ได้เอ่ยชื่อใครเพราะว่าอาจารย์น้อยเนี่ยเคยฟ้องคนที่มาด่าอาจารย์น้อยแล้วไม่เอ่ยชื่อเนี่ยศาลยกหมด
เออ
ก็คือไม่ได้เอ่ยชื่อใครอันที่สองก็คือเมื่ออาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองใช่ไหมฮะอาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองอ้ำมันก็ขอโทษ
อืม อืม
นะอันนี้ข้อสองใช่ไหมครับอันที่สามอ่าอาร์ตโกรธอาร์ตก็เลยไปต่อว่าแต่ว่ามันเริ่มล้ำเส้นล้ำเส้นในที่นี้ก็คือว่าล้ำเส้นมาตราสามสองเก้า
อืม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  เออ อืม อืม
นะฮะก็คือคนที่จะหมิ่นประมาทกันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามาตราสามสองแปดใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นนะอ่าคุณพุทธกับคุณเมย์ข้อยกเว้นการหมิ่นประมาทคือมาตราสามสองเก้าที่อาจารย์น็อตรอดทุกครั้งเนี่ยคือมาตราสามสองเก้ามาตราสามสองเก้ามีสองอันครับที่หลักๆเลยก็คือปกป้องตนเองนะที่อาร์ตกำลังทำนี่คือปกป้องตนเอง
อืม เออเออ
ก็คือเออคิดว่ามันมาด่ากูนะกูก็ด่ามันคืนอะไรเงี้ย
เออเออ
เนี่ยอาจารย์น็อตรอดอย่างนี้หมดเลย
อืมอืมอืม
อ่ะพี่เดมาด่าผมก่อนผมด่าพี่เดผมไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็จะรอดตลอดใครมาฟ้องอย่างนั้น
เออเออ เออ
คือเราไม่เคยทำใครมีคนมาด่าเราก่อนเราไปด่ากลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเข้ามาตราสามสองเก้าอันที่สองมาตราสามสองเก้าก็คือวิจารณ์โดยสุจริต
อืม
นะเช่นคุณพุทธหล่อจังเลยอะไรวิจารณ์ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
สุจริตก็มาฟ้องอะไรก็ก็หลุดได้แต่ทีนี้เราก็บอกว่าของอาร์ตมันอาจจะเลยเส้นมาตราสามสองเก้าแล้วก็เดี๋ยวจะโดนฟ้อง
อืม อ๋อ
ก็แค่เตือนแค่นั้นแหละแล้วก็อ่าข้อที่สี่ก็บอกว่าไอ้ที่เตือนก็คือด้วยความรักไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็อ่าคดีเหล่านี้ถ้ามันจะหยุดได้ก็หยุดด้วยตัวเรา
อ่า
นะครับแล้วก็ไม่เชื่อก็ไปถามพี่หนุ่มดูแล้วก็คอมเมนต์ตอนสุดท้ายอาจารย์น้อยก็ผ่านพี่ผ่านเรื่องนี้มาหมดแล้วก็พูดแค่นี้แหละฮะถ้าไปอ่านไม่ไม่รู้ว่าทีมงานคุณพุทธมีไหมเอ่อที่อาจารย์
อ่า อ่า โอเคโอเคครับเมื่อกี้คืออาจารย์จะบอกว่าแค่เตือนกลัวหวังดีจริงเหรอถามจริงเอาจริงเอาจริงเอา
เตือนแค่เตือนแค่เตือนครับไม่มีอะไรเลย
หวังดีกับอาร์ตจริงเหรออาจารย์
ก็ก็หวังดีหวังดีหวังดีก็ก็ก็บอก
เออ และทำไมไม่ไปเตือนหมออ้ำบ้างอ่ะเขาถามกลับทำไมอาจารย์ไม่ไปเตือนหมออ้ำ
อ่ะหมอ หมออ้ำโทรหมออ้ำโทรนะครับก็โทรศัพท์อ่าโทรก็ถามว่าหนึ่งอ้ำ
เอาว่าไงบ้าง นี่อยากรู้เข้าไปหากล้องเลยนะเนี่ยอยากรู้จะมุดไปหาอาจารย์แล้วนะทำไมหมอนี่อยากรู้มาก
ก็เลยถามว่าเฮ้ยอ้ำอ้ำเอ่อสรุปว่าอาร์ตที่มึงที่มึงพูดอ่ะมันใคร
เออ
นะฮะ
เออ
เขาก็บอกเอ้ยผมไม่ได้หมายถึงใครเลยอาจารย์ออสไม่มีไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เออก็แล้วมันคือใครล่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นมีคนมาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคือใครแต่ว่าแต่ว่าผมบอกพี่ไม่ได้
เออ อืม
โอ้โหนี่นึก
เอาจริงนะอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ผมถามแทรกเลยอาจารย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์เชื่อเหรอว่าที่หมออ้ำกำลังพูดถึงไม่ใช่อาร์ตพศุตม์อ่ะมุมของรองศาสตราจารย์ดรวีระชัยพุทธวงศ์
นึกถึงเขาเลย คืออ่านในในใจนะไม่เชื่อแต่ว่าแต่ว่าในทางกฎหมายนะคือต่อให้คือเราเราขึ้นศาลบ่อยไง
เชื่อไหม อ่า อ่า รู้มันก็ต้องหาทางหลบอะถูกไหมไม่งั้นมันจะต้องโดนฟ้อง
โอ้โห เอาเอาง่ายๆอะคดีจันออสนะจันออสก็ไปพาดพิงไอ้ทนายจุกกลัวอะ
อ่าอ่าใช่
ปรากฏว่าอัจฉริยะก็พาดพิงทนายจุกกรูเหมือนกัน
อ่า เออ
แล้วพี่เดย์ฟ้องทั้งสองคนนะ
อ่าอ่า
อัจฉริยะติดคุกอาจารย์ออสรอดอ่ะ
เออ เพราะอะไร
เพราะว่าอาจารย์ออสบอกอาจารย์อาจารย์ออสทำหนังสือไปหาสภาทนายความถามว่าอ่ามีทนายจุกกรูอยู่ไหมสภาทนายความตอบมาว่าไม่มีฮะอาจารย์ออสก็เอานี่ไปยื่นศาลไง
อ๋อมันก็ต้องมีข้อที่จะแบบเอาหมายจะเรียกไงว่าเลี่ยงให้ได้หรือสู้ให้ได้
ก็เราไม่ได้หมายถึงแกจริงๆเพราะแกไปออกช่องแปดรายการของแพรรี่แกก็บอกว่าแกต้องชื่อจุกกรูถ้าจุกกรูไม่ใช่มีไม่ตีไม่ใช่ไงแกก็บอกอย่างนี้ไงเราก็เอาตรงนี้ไปยื่นศาลไงซึ่งเรา
เออ
เราพิมพ์มีไม่ตีไง
เออเออเอาแม่แล้วกลับมาตรงนี้ก่อนเอากลับมาตรงนี้ก่อนของจุ๊บกู้ไว้ก่อนเดี๋ยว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 มีคดีเพิ่มเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้อาจารย์เชื่อใช่ไหมว่าสิ่งที่หมออ้ำกำลังพูดก็คืออาร์ตพศุตม์นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็ ก็ก็คือ ก็ก็เชื่อแต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าอ้ำมันฟ้องอ่ะอ่ะ
เออ
มันมันมันเราผ่านตรงนี้มาแล้วเรารู้ไงว่า
อ๋อ
พอเข้าใจไหมครับไม่ได้หิวแสงไม่ได้เลยเพราะว่า
กำลังจะบอกว่าคำบางคำคำบางคำที่อาร์ตเขียนอาจารย์บอกว่าถ้าผมเตือนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่อาร์ตจะโดนฟ้องได้ถ้าอ้ำจะเอาถูกไหมอาจารย์
อาจารย์ออส ต้องถูกต้องอาจารย์น็อตเลยโทรเลยโทรหาอ้ำไงก็ถามประโยคแรกก็ถามว่าเออสรุปอาร์ตคือใครเขาก็ตอบแต่เราก็เฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรคืออาจารย์น็อตไม่อยากจะไปลงตามดราม่าชาวเน็ตแต่ว่าพูดถึงข้อเท็จจริงถ้าขึ้นศาลนะครับ
เออ อืม
ถ้าขึ้นศาลมันไม่สนุกหรอกอาร์ตเอ้ยนะไอ้ขายหมูทอดมาเนี่ยจะพอจ่ายค่าทนายไหมมันหลายเรื่องไงแล้วมันเสียเวลาเวลาแล้วก็ผมรู้นิสัยอ้ำเพราะอ้ำเขา
อืม อืม อืม
fight กับผมเนี่ยหนักมากเลยนะตอนสู้นะ
อาจารย์กี่คดีถามจริงกับกับอ้ำกี่คดีอ่ะ
กับอ้ำก็มีฟ้องกันหนึ่งคดีแล้วกำลังจะเริ่มจะเริ่มฟ้องกันมากขึ้นอ่าทางพี่หนุ่มก็บอกว่าเออเคลียร์กันเถอะเพราะว่าเคลียร์กับพี่แล้วอะไร
อื มอืมอืม
จบ เพราะว่าของพี่หนุ่มของพี่หนุ่มเนี่ยก็สิบสี่คดีก็เคลียร์จบใช่ไหม
อืม กับอาจารย์ออสถูกไหม
อาจารย์ออสโดน
เนี่ยใช่ ผมเห็นอยู่เออ เอาเอา
เพราะฉะนั้นเราเราเลยรู้ไงว่าน้องทั้งคู่อ่ะอ่าเป็นดาราแล้วก็น่ารักไม่ไม่น่าจะถลำลึกไอไอไอที่โซเชียลเขาเรียกว่าศึกมันชนะศึกมันสะใจไงแต่ว่ามันคือสงครามถ้ามันรบกันอ่ะ
อืม
มันมันชนะศึกแต่มันไม่ได้ชนะสงครามก็เหมือนอาจารย์ออสอ่ะโพสต์ด่าสมัยก่อนที่ทะเลาะกับพี่หนุ่มอ่ะโพสต์แซะแกโพสต์นั่นมันก็สะใจไงแต่หมายศาลมาที่บ้านกองอยู่มัน
อืม อืม เข้าใจไม่แต่มันมีบางประโยคไงที่อาจารย์ออสไปเขียนอย่าให้ออสหงุดหงิดมันก็เหมือนไอ้คำแบบนี้อาจารย์คนมามองว่าอาจารย์เลือกไปเรียบร้อยแล้วว่าอยู่กับอ้ำทุกวันนี้พอจูบปากกันเสร็จอ้าวคราวนี้คราวนี้ไปอยู่กับเขาเลยแล้วก็เหมือนกับซัดอาร์ตไงคนเลยมองอย่างเงี้ยอย่าให้ออสหงุดหงิด
สี่คดี แซวแซวเอฟซีอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเป็นคอมเมนต์ต่อก็คือเห็นแล้วมันหงุดหงิดก็คือว่าเอ๊ะมันจะอะไรกันนะกันหนาอะไรเงี้ยมันไม่จบอ่ะก็คือคนหนึ่ง
อ่า
คนหนึ่งขอโทษแล้วคนหนึ่งก็ยังไม่จบก็เล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคดีมาเราก็นึกถึงตัวเองอะเออมันก็พลุงพลังอะแล้วทีนี้ถ้าแล้วผมรู้นิสัยอ้ำ
อืม เออ เอางี้
อ้ำเนี่ยโอ้โหสู้หนักสู้สู้หนัก
อาจารย์คิดว่าอ้ำเขาจะฟ้องอาร์ตไหมถามจริงในฐานะเคยเป็นคู่กรณี
ก็ก็ ก็ตอนแรกเนี่ยจะน็อตมั่นใจว่าเขาจะฟ้องแต่ว่าพอโทรศัพท์จะน็อตขอเลยว่าอ้ำอย่าฟ้องนะเขาบอกได้ครับอาจารย์
อาจารย์ขอเลยเหรอ
ขอครับขอเลย
อุ้ยจะมาจะมาอ้างว่าเป็นคนดีตอนนี้ไม่ได้นะว่าแมนว่าเขาบอกเคมว่าแหม
ไปดู ไม่ใช่ไปดูไปดูในเพจไปดูในเพจจะน็อตดิดู
เนี่ยบริษัทไปขอให้อาร์ตแล้วอาจารย์ตอบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อสายเจ้าอ้ำก็ได้เดี๋ยวเบอร์อยู่ไหนเนี่ย
จริงว่าเอาต่อเลยอาจารย์ หมออ้ำจะคุยไหม เออ
อาจารย์ก็ขอจริงๆขอจริงๆ
อาจารย์ไปขอให้เลยเหรออย่าฟ้อง
ขอจริงว่าอย่าฟ้องอย่าฟ้องอาร์ตนะอะไรเงี้ยให้อดทนอะไรเงี้ยบอกว่าครับครับพี่ออสขอบคุณมากเลยครับอะไรเงี้ยอืม
แล้วฟ้องป่ะเขาจะไม่ฟ้องเหรอ
ก็ที่คุยกับอาจารย์ก็คือไม่ฟ้องนะครับไม่ฟ้องทีเนี้ยพอมาดูเจ้าอาร์ตเนี่ยมันมันก็โอเคไงก็เบาลงไม่ได้มีอะไรครับก็ถามอยู่นั่นแหละว่าอะไรนะไอ้
กล้ามโตพระเอกกล้ามโตคือใคร
โอ้กล้ามโตคือใครเจ้าจะไปตอบละนะอานนท์อะไรนะอานนท์
อโนชวัตเตอร์
คนเหล็กคนเหล็ก
เหล็กเออ เพราะนั้นยืนยันว่ายังไงหมออ้ำก็ไม่ฟ้องหรือว่าถ้าอาร์ตยังไม่หยุดมีสิทธิ์ที่ว่าอาร์ตจะโดนฟ้อง
คือถ้า offside มากกว่านี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับเช่นเรื่อง
อ้าว
วิชาชีพเรื่องอะไรพวกนี้ก็ก็อะไรที่มันกระทบการทำมาหาได้เขาอะ มันมันมันคือถ้าคนเราจะรู้สึกอึดอัดก็เมื่อเสียผลประโยชน์ไงเช่นถ้าถ้าไปกระทบเรื่องคลินิกหรืออะไรพวกเนี้ยเริ่มละ
อืม อืม อ๋อมีสิทธิ์
ก็เพราะนั้นแต่เราก็ได้แต่เตือนว่าเฮ้ยพอพอแบบว่าเออเป็นเป็นอะไร น่ารักเป็นดราม่าเอฟ
เอาเงี้ย ผมถามสมมตินะสมมติอาจารย์ออสสมมตินะเกิดผมไม่รู้หมออ้ำฟ้องไม่ฟ้องนะสมมติเกิดหมออ้ำฟ้องขึ้นมาจริงๆแนวทางการสู้คดีในฐานะคนโดนคดีหมิ่นเยอะเนี่ยนะฮะ
ซีได้แห่
อาจารย์มองว่าหมออ้ำมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่าไหม
คือคือถ้าอ้ำฟ้องอ้ำต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาอ่าคือไม่ได้ป้องปกป้องตนเองอ่ะโดยสมโดยสมควรแก่เหตุเขาเรียกว่าตามครรลองคลองธรรมอ่ะเช่นไม่ได้ไม่ได้พูดกันเรื่องเนี้ยไม่ได้พูดกันเรื่องพระเอกกล้ามโตแล้วไปเรื่องอื่นละ
อืม อืมอืมอืม
คือคือถ้าพูดเรื่องกล้ามโตก็ต้องเป็นกล้ามโตไงกล้ามโตคือใครอะไรยังไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเรื่องอื่นเช่นไปสมมตินะเช่นไปทำลายหรือว่าไปดักทางทำมาหาได้เขาอะทำให้เขาเสียหายอะ
อืม อ๋อเออเออ
อ่าตรงนี้เขาฟ้องได้แล้วมันจะหลุดจากมาตราสามสองเก้าไปเลยแล้วก็อันที่สอง
อืมไม่ได้ปกป้องตัวเองละ
ใช่ใช่ไม่ได้ปกป้องตนเองอันที่สองเนี่ยแนวสู้นะก็คือวิจารณ์โดยสุจริตเพราะว่าอ้ำเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารานะฮะก็ต้องมาดูว่าสุจริตจริงหรือเปล่าก็มีความโกรธแค้นกันเนี่ยเพราะฉะนั้นสู้ได้แล้วอ้ำเขาผ่านคดีมาเยอะคดีเขาเยอะไม่ไม่
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่แพ้อาจารย์ออสแล้วกันฮะสมรภูมิอ้ำอ่ะ
เออเออ เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าอาร์ตก็เสี่ยงถ้ายังไม่หยุด
เราก็เลยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเหมือน เหมือนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ในในวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิบอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
เหมือนเด็กอนุบาลในวงการ
ในวงการคดีเออในวงการคดี
คดี
แต่แต่
อืม
แต่แต่วงการนักกล้ามของเขาเบอร์หนึ่งอ่ะโอเคอาจจะแพ้คนเหล็กหน่อยแค่นั้นแหละ
เออ เอาอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราไม่อยากรบกวนทะเลาะอะไรกับออยศรีเอาจริงทะเลาะอะไรถามจริงคือผมเนี่ยจะหาว่าผมโทษนะอาจารย์จะหาผมเสือกก็ได้คือผมอยากทำไมมันแทรกกันไปแทรกกันมามันมันคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจะพูดเหมือนทนายตั้มไหมจะพูดเหมือนทนายตั้มป่ะ
อะไรนะอะไรนะอาจารย์
ทนายตั้มเขาบอกว่าไงนะทนายตั้มที่ติดคุกอยู่อ่ะ
ทำไมอะ
บอกอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร บอกว่าอะไรอาจารย์
ไม่สบายก็ไปกินยาตั้มบอกอ่ะ
เออกำลังจะบอกออยเหรอ
ไม่ได้บอกเดี๋ยวมันฟ้องอีกเดี๋ยว
อ๋อ ไม่อาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริงเขาบอกเมื่อวานเขาคุยนะคือตอนนี้มันกลายเป็นตอนนี้ห้าอแล้วนะมีอ้ำอาร์ต
โอ้อย่าเอามาเลย
ออยออสอุ้งอิงต้องรวมห้าอแล้วนะเนี่ยห้าออนละเวงแล้วนะตอนเนี้ยอาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริง
เนี่ยเนี่ยรอฟังอุ้งอิงอยู่เนี่ยอุ้งอิงเขาจะว่ายังไงอาจารย์ก็รอวันนี้ทั้งวันไม่มีไม่ออกมาเลยนะอุ้งอิงอ่ะ
อุ้ยนายกคงไม่มาคุยเรื่องนี้หรอกอาจารย์เออด้วยอาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริงอาจารย์เล่าได้ป่ะเอานิดนึงก็ได้อาจารย์ทะเลาะอะไรกับ
นะฮะ อ่ะก็อ่ะเริ่มก็มาตั้งแต่ทะเลาะกับพี่หนุ่มนั่นแหละนะครับ
เออเออเออ
อ่าอาจารย์ก็ใช้แฟนเขาเป็นทนาย
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วไงอาจารย์เอาต่อดิอาจารย์กำลังอยากลุ้นเลย
แล้วเราก็แล้วแล้วแล้วเราก็ปลดแฟนเขาอย่างนั้นแหละเอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนมันฟ้อง
<laughs> แล้วไงแล้ว
<laughs> แป่านนี้มันแคปไปลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ด่าเจ้าหน้าทั้งวันทั้งคืนอ่ะนะ
อาจารย์โกรธป่ะถามจริงโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธเจอออยสีเจอที่ศาลเจ้าหน้ายังยกอย่างนี้ให้เลยอะยกเออเป็น
ยกไงยกอย่างเงี้ยยกไงโทษโทษยกไงยกไงอ๋ออ๋อ
ยกอย่างนี้ I love you I love you
อ๋อ อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
ไม่ได้ยกนิ้วกลางไม่ได้ยกนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางนั่นเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งยกให้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมั่นใจว่าหมออ้ำจะยังไม่ฟ้องแต่ถ้าอาร์ตเลยเถิดอาร์ตโดนแน่
ไม่ใช่ก็คือว่าอ้ำอ้ำเนี่ยเขา คือเขาโชคโชนนะเรื่องคดีความอ่ะพูดง่ายๆคือสู้อาจารย์น็อตได้สมศักดิ์ศรีเลยแหละนะฮะ
เออ
คือคืออาจารย์น็อตจะรู้ไงส่วนอาร์ตเนี่ยมันเด็กอนุบาลในวงการคดีความเพราะฉะนั้น
อืม
คือถลำลึกไปแน่คือเหมือนโดนขุดหลุมขุดหลุมดักอะอะใช้ใช้คำนี้แล้วกัน
เออเอออ่ะถ้าฟังมุมมองก็เหมือนกับอาจารย์ออสก็เตือนหวังดีนะอ่ะถ้าฟังอย่างนี้เฮ้ยหยุดก่อนเพราะถ้าพลาดคุณซวย
นะสังเกต หวังดีหวังดีไม่ไม่ไม่ได้หิวแสงเพราะว่ามีแสงอยู่แล้ว
อืมอาจารย์มีแสงหรือมีคดีเอาให้ชัด
มีแสงมีแสงอะดูหน้าผากเลยดู
<laughs> เออยาสีฟันเขาใช้ดีนะ ยาสีฟันอาจารย์
เอาอีกว่าเดี๋ยวส่งไว้ให้ใช้ฟรีใช้ฟรีเดี๋ยวส่งไว้ให้ช่องแปด
เดี๋ยวซื้อเลยเดี๋ยวซื้อไม่เป็นไร
โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเองขับรถผ่านทุกวันมองตึกตลอดเวลาไปกินผัดไทยอ่ะ
ขอบคุณอาจารย์ออสขอบคุณมากนะครับวันนี้เอาเท่านี้อ๋อเลยรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ถามนิดนึงกดออกตรงไหนฮะ
ไอ้ก่อนข้างบนขวาสุดมันมีกลุ่มปุ่มปลดดับอาจารย์ขวาสุดมี
อ๋อโอเคโอเค
มีปุ่มปลดดับนะแสดงว่าถ้าสมมุติว่าคุณอาร์ตยังโพสต์อยู่ มีสิทธิ์หมอจะฟ้องนี่ฮะ วันนี้อีกเรื่องหนึ่งไหมอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่อยากกวนเมย์แล้วเมย์กลับดึกอะมีคนบอกโอ้ยไม่ปล่อยให้เมย์กลับบ้านเลยตอนเช้าก็ต้องมาจัดรายการ